จะนะ เป็นเมืองน่าอยู่ ด่านประตูสู่ความหลากหลาย วิถี พื้นถิ่นมากมายดังนิยามเมืองงามสงขลา ชาติเชื้อมาลายูจีนไทย เสน่ห์อันไร พรมแดนเลอค่า พหุวัฒนธรรม นานมา การเวลามิพานำไป เทศบาลตำบลจะนะคุณากรอปทน้ำดี สร้างคนสร้างงานสร้างเส้นทางการคมนาคม ใส่ใจเรียนรู้มุ่งไปสู่ความยั่งยืน คุณธรรมนำคน ตามรอยความดี จะนะ เมืองแห่งรอยยิ้ม พิมพ์ใจ สหายมาเยือนน้ำใจ ไมตรีล้นเกลื่อนอยากชวนเชิญชมห่อนากา นกเขาชวา สร้างชื่อ สู่เงินล้านจากภูมิปัญญา ข้าวยำโรตีชาชักไก่ทอดรสเด็ด ต้องมาทานที่จะนะที่เดียว
ภายใต้กระแสนิยมที่สังคมเกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทางด้านเทคโนโลยี การศึกษา โครงสร้างพื้นฐาน และการคมนาคมขนส่งที่มีการขยายตัวอย่างก้าวกระโดด ส่งผลให้เทศบาลตำบลจะนะ ต้องปรับตัวให้ทัน และรับมือต่อความเปลี่ยนแปลง ทั้งเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม เมื่อภารกิจในการบริหารบ้านเมืองครั้งนี้ ต้องเดิมพันด้วยรอยยิ้มและความสุขของประชาชน เพื่อก้าวสู่จะนะเมืองน่าอยู่
สวัสดีครับ ผมนายสุริยะ ปาลาเล่ นายกเทศมนตรีตำบลจะนะ ในฐานะที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวจะนะ ให้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสในการบริหารเทศบาลตำบลจะนะ ร่วมกับส่วนราชการ ฝ่ายสภา ชมรมเครือข่าย และพี่น้องประชาชนในการผลักดันพันธกิจสู่จะนะเมืองน่าอยู่ เมืองแห่งการสร้างโอกาสในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประชาชน ภายใต้วิถีชีวิต วัฒนธรรมและท้องถิ่น เมืองแห่งการสร้างโอกาสให้ประชาชน กลุ่มชน องค์กร ภาคีต่างๆ เข้ามามีบทบาทกับเทศบาล บูรณาการการทำงานโดยหลักการมีส่วนร่วม เมืองแห่งเส้นทางคมนาคมที่สะดวกปลอดภัยและได้มาตรฐาน เพราะผมเชื่อเสมอว่าการพัฒนาเทศบาลตำบลจะนะจำเป็นต้องมีความรู้ ความเข้าใจทั้งจุดแข็งและศักยภาพของเมือง ขับเคลื่อนบริการสาธารณะ ให้พี่น้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ดีกินดี มีความพึงพอใจ มีความสุขเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม เพราะรอยยิ้มของประชาชนก็คือความสำเร็จขององค์กร
เทศบาลตำบลจะนะ นับเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ ตั้งอยู่ท่ามกลางภูมิศาสตร์ ที่มีความสำคัญของภาคใต้ตอนล่าง เป็นเมืองหน้าด่านทางตอนใต้ของจังหวัดสงขลา มีประชากรที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา ทั้งพุทธ มุสลิม จีน นับเป็นความลงตัวที่สวยงามของสังคมพหุวัฒนธรรม เป็นศูนย์กลางเชื่อมต่อจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจากประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ ไปยังอำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองสงขลา นับเป็นทำเลทองทางภูมิศาสตร์เศรษฐกิจ ที่มีแนวโน้มเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี กับเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต ด้วยความอุดมสมบูรณ์จากระบบนิเวศ ทำให้ประชาชนสามารถพึ่งพาธรรมชาติในการหล่อเลี้ยงชีวิตและจิตวิญญาณ ให้ชาวจะนะมีแต่ความสุข เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม มีความปลอดภัย ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน
สำหรับสภาเทศบาลตำบลจะนะ วัฒนธรรมเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัย มีอะไรก็จะช่วยกันสนับสนุน เราอยากเห็นความสำเร็จของเทศบาลที่สะท้อนผ่านรอยยิ้มและความสุขจากพี่น้องประชาชน อะไรที่เป็นเรื่องดีๆกับเทศบาลจะนะและประชาชน เราพร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อประโยชน์สูงสุดของชาวจะนะ
ในฐานะฝ่ายประจำนับเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนจากนโยบาย โดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลจะนะ ที่แถลงต่อสภาท้องถิ่นสู่การลงมือปฏิบัติ เพื่อขับเคลื่อนพันธกิจนโยบายสู่โครงการและบริการสาธารณะ ที่มีความสำคัญผ่านหนึ่งสำนักหกกองหนึ่งหน่วยตรวจสอบภายในได้แก่สำนักปลัด กองการศึกษา กองคลัง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองช่าง กองสวัสดิการสังคม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ และหน่วยตรวจสอบภายใน โดยมุ่งเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน เพื่อให้พนักงาน บุคลากร มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท ตั้งใจในการทำงาน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ และเอกชน ยกระดับศักยภาพ และขีดความสามารถ ในการให้บริการกับพี่น้องประชาชน อย่างมืออาชีพแบบบูรณาการ สู่จะนะเมืองน่าอยู่ ขวัญและกำลังใจของพนักงาน และบุคลากรนับเป็นส่วนสำคัญมากต้องขอขอบคุณผู้บริหาร พนักงาน บุคลากร ที่ทุ่มเท ร่วมกันลงมือ ประสานงานบริการ จนพี่น้องประชาชนเกิดความพึงพอใจ เปี่ยมไปด้วยคำชื่นชม และรอยยิ้มของประชาชนที่ได้รับบริการ
จากนโยบายสู่การปฏิบัติที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ในการสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับประชาชน เทศบาลตำบลจะนะ มุ่งสู่การเป็นเมืองที่มีความปลอดภัย น้ำไหล ไฟสว่าง ถนนหนทางดี เพราะโครงสร้างพื้นฐาน นับเป็นความมั่นคงเริ่มต้น ที่เทศบาลตำบลจะนะ มุ่งขับเคลื่อน เพื่อให้พี่น้องประชาชน มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เหมาะเป็นเมืองน่าอยู่ เมืองห้ามพลาด ที่ใครๆต้องอยากมา ปัจจุบันถือเป็นยุคที่ข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องสำคัญ ยุคแห่งสารสนเทศ ที่พื้นที่ความรู้กว้างขวางและเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว การศึกษาท้องถิ่นสำหรับเด็ก ต้องมีการปรับตัวให้ทันต่อการเรียนรู้ และมีสิ่งแวดล้อมที่ดี เอื้อต่อการเติบโตของเด็ก เทศบาลตำบลจะนะ มีหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาบุตรหลาน ให้มีทักษะสำคัญในการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นคือการมุ่งให้ลูกหลานของชาวจะนะ มีทักษะในการเรียนรู้ และมีทักษะในการใช้ชีวิต เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีและมีความสุข เทศบาลตำบลจะนะ มุ่งขับเคลื่อนระบบสาธารณสุขที่ทันสมัย มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรค ตลอดจนการให้ความสำคัญกับการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นด้านการรักษาความสะอาด และการบริหารจัดการขยะที่มีคุณภาพ เพื่อทัศนียภาพที่สวยงาม เหมาะสำหรับเมืองที่อยู่อาศัย เทศบาลตำบลจะนะ เร่งให้บริการด้านการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน และกลุ่มเปราะบางทางสังคม ให้สามารถเข้าถึงการช่วยเหลือ และการบริการสาธารณะของรัฐได้อย่างครบถ้วน ทั้งผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ ผ่านการยกระดับคุณภาพชีวิต ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทางสังคม ไม่ว่าจะเป็น ชมรม อสม และองค์กรภาคสังคมอื่น ๆ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการเข้าถึงผู้รับบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จะนะเป็นเมืองที่มีรากมีต้นทุนทางสังคมรวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีชีวิตที่ถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นหนึ่งจนกลายเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นขึ้นชื่อของอำเภอจะนะนับเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญที่มีพลังคุณค่าทั้งในแง่ของเศรษฐกิจภูมิปัญญาและวิถีชีวิตโดยเฉพาะวัฒนธรรมการเลี้ยงนกเขาชวา ผมอยากให้ทุกท่านเชื่อในความทุ่มเทความตั้งใจของพนักงานบุคลากรที่มีคุณภาพมีความเป็นมืออาชีพในการสานนโยบายเพื่อนำสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน ทั้ง มิติสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม
เทศบาลตำบลจะนะมีความตั้งใจ ที่จะร่วมมือบูรณาการกับทุกภาคส่วน โดยกระบวนการมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาตามวิสัยทัศน์ จะนะเมืองน่าอยู่ ภายใต้องค์ความรู้ และแนวคิดการพัฒนาเมือง ที่ทันสมัยในทุกมิติ และต่อยอดขยายความคิด ร่วมกับผู้นำชุมชน ท้องถิ่น เพื่อร่วมกันนำจะนะก้าวสู่ จะนะเมืองน่าอยู่ ที่ผู้คนเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม
วิถี พื้นถิ่นมากมาย ดังนิยามเมืองงามสงขลา